วันที่ เอ เอ ส สวัสดีครับพวกเรา
ATLAS
ก็มาคอนเซ็ปต์เป๊ะครับเรามางานแฟชั่นที่เราก็ต้องเป๊ะตามคอนเซ็ปต์งานนะผม
เออ
คือถ้าหน้าผมที่อย่างเป๊ะ
ที่อย่างเป๊ะเออ
เรียกได้ว่าขึ้นชื่อว่า ATLAS ไม่เคยเจออะไรง่าย ๆเลย
อ่าถูกต้อง
วันนี้เป็นเรียกว่ารันเวย์สูงเฉียดฟ้ากันเลยทีเดียว
อ่า
อยู่ตึกสูงไม่พอยกระดับขึ้นไปอีก
ได้
แน่นอน
ยิ่งเจที่กลัวความสูงก็ต้องกล้าที่สุดนะครับวันนี้
ใช่
แล้วถามมาทำได้ไหม
หัว
ทำได้
อ่า
สบายมากครับสบายมาก
แต่มันเท่มากเลยนะแฟชั่นมากเลยนะ
ใช่
ภาพในจอออกมาสวยมาก
แล้วแบบเสียวหลังนิดนึง
แอบเที่ยวหลังนิดนึง
ก็เป็นเวทีแบบใหม่ครับว่าเราที่อาจจะเดินเพลงเป๊ะเนาะก็เป็นรันเวย์
อ่า
ได้เดินร่วมกับพี่พี่โมเดลด้วย
ใช
แล้วก็เพลงคู่เนี่ยก็จะต้องต้องแบบว่าหันฟอนต์สลับกันกับสองฝั่งแล้วก็ต้องเดิน
่
ขึ้นข้างบนที่ข้างหลังอาจจะรู้สึกแบบ
วิว
คาอยู่นิดนึงเพราะว่ามันไม่มีอะไรรองรับอะไรอย่างเงี้ย
คือเต้นไปก็ต้องเช็คเพื่อนข้างๆไปแต่ว่าก็ยังคงความปลอดภัยดีครับผม
ใช่
ก็เรียกได้ว่าทำโชว์พิเศษให้กับ M Music เลยครับผม
อ่า
ก็เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับเรา
เต็มร้อยให้ล้านครับ
นี่แน่นอน
เราบอกเองครับ
ใช่
เพราะว่า
เราต้องเออ
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกอยู่แล้ว
ไม่ว่าตอนเนี้ยไล่ลบคลิปที่เต้นผิดอยู่
เออเราต้องให้กำลังใจตัวเองครับพลังงานเชิงบวก
ใช่ ครับผม
แน่นอนนะ
แน่นอน
อะไรนะ
ไม่ว่าจะเป็น stage หรือรันเวย์พวกเราเป๊ะได้ตลอดอยู่แล้ว
คือไม่มีอะไรยากครับสำหรับผม
คือเรียกได้
เออ
คือเรียกได้ว่าถ้ามีเวทีหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมเก้าเหลี่ยมยี่สิบห้าเหลี่ยม
อย่ามาเลยดีกว่า
ทำได้
พูดเลยนะพูดเลยนะ
แต่แต่ขอเวลาแต่ขอเวลาซ้อมโอเค
ผลงานของ ATLAS ครับพี่เจพี่เจดีกว่าพี่
โอ้โห
เอาเพลงล่าสุดก่อนเพลงล่าสุด
เจดีกว่า
เรียกว่าเงียบ
ก่อน
เฮ้ย
ไม่ใช่
ใช่โอ้ยอะไร
อะไรเงียบอะไรอ่ะเงียบอะไรอ่ะ
เงียบอะไรล่ะวิ่งเนี่ย
ATLAS เขาบอก ATLAS ATLAS กำลังมาแล้วนะ
พูดจา
เอ
ATLAS กำลัง
อ
กำลังมาไม่ใช่แค่วงแต่เหมือนมีเพลงกำลังจะมาหรือ
มาแล้วครับ
เอ
เปล่า
้ย
เฮ้ย
ได้แล้วเหรอ
พูดได้เลยเหรอ
ได้เขาบอกเขาบอก
จริงปะ
ใช่ปะ
ใช่ใช่พูดได้พูดได้พูดได้
พูดได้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 ใช่
ได้ได้ได้
ใช่คือใกล้แล้วใกล้แล้วยังไม่บอกวันที่รอให้ทุกคนติดตามดูนะครับผมโอเคไหม
ใช่ใช่ ใกล้แล้ว อยากให้ติดตามครับผม
ยังไม่ใกล้ครับ แต่ว่าใกล้ขึ้นเรื่อยๆ
เออ
ไปไปเรื่อย
ใกล้ขึ้นเรื่อย
อันนี้คือผมรู้เรื่องว่ามีว่ามีเพลง
ๆรู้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 
ต้องมีอยู่แล้วต้องมีอยู่แล้ว
รอดูดีกว่านี่
รอดูดีกว่า
แต่แต่จะบอกว่าก็แบบทีมงานทุกคนก็ตั้งใจทำกันมากครับผมก็จะบอกว่าเป๊ะไม่ต่างจากเพลงที่เพิ่งปล่อยไปเลยครับ
ใช่
ๆอ่า
คือเราเราเราจะ
สเต็ปยังไม่มาครับผม
เลยนะ
มาแล้วมาแล้วอ่ะรอพร้อมกันว่า
เฮ้ย
ได
ที่
้
แอะ
เออไม่ได้ครับ
มี ยังยังยังติดตามกันไปก่อน
ก็ระหว่างนี้ก็ไปติดตามเพลงเป๊ะก่อนอ่
ได้
อ่า
าไปดูความเป๊ะของเราก็ได้นะครับ
ใช่
ตอนนี้เกือบจะร้อยล้านวิวแล้วนะ
เฮ้ยอย่างนั้นเลย
ใช่
อีกนิดเดียว
อ๋อเฟซทอใช่ไหมครับ ตลกครับน่ารักน้องน้องน่ารักมากแล้วก็เขาบอกว่าผมเหมือนตัวอิจฉาไงไม่รู้
เฮ้ย
เออ
ซึ่งเราก็เลยบอกเป็นการแสดง
ก็เรื่องจริงนี่
ไม่ เราบอกเป็นการแสดงเพราะว่าเราค่อนข้างแบบจริงๆเป็นคนจิตใจดีอะไรอย่างเงี้ย
เขาพูดนะโทรหาไหนบอกบอก
เออ
โอ้ยสะใจมากอะไรเงี้ยที่บอกอะไรเราไม่จริง สนิทกัน
อ่า
รู้จักกันมาก่อนรู้จักกันมาก่อน
รู้จักกันมาก่อนสนิทกัน น่ารักน่ารัก เพื่อนเพื่อนรู้ตั้งแต่แบบ
รู้ตั้งแต่ขึ้นมาครับ
ไล่ผมอะ
ใช่
เอาจริงๆผมนั่งดูแล้วผมภูมิใจในตัวเขามาก ไม่มีใครไม่รู้อะใช่
ใช่ผมผมรู้สึกว่าต้องต้องฝึกอีกนิดนึงให้เนียนกว่านี้เพราะอันนี้ยังเดาง่ายไปหน่อย
เออ
เออ
character มันชัดอ่ะทุกคน
ยอด
น่ารักครับน่ารักแฟนแฟนคลับเขาก็น่ารักมากแฟนคลับเขาบอกว่าอุ้ยภูมิกับคุณนิวแบบเคมีเข้ากันจังเลยถ้ามีซีรีส์สักเรื่องน่าจะดีนะอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ได้
มาเลยเหรอ
ได้ได้แบบว่าได้ถ้าผู้จัดก็สามารถติดต่อได้ ได้ทั้งหมดเลยครับผมเพราะว่าเราคิดว่าเราสามารถปรับตัวได้กับแบบสถานการณ์
จะแยกวงแล้วเลย
เลย
อ่าจากนั้นก็จะตรงไป
ไอ้เหรอ
เรียกว่าร่วมกันหลายๆงานดีกว่า
แต่เล่นเป็นคนรับใช้ท่านหนึ่งนะ
ถูกต้องครับเออ
Happy birthday
ใจเย็นใจเย็น
Happy birthday Happy birthday
ตุ้ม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 
Happy birthday
ไม่ต้องแต่ที่ฟังมาก
ใช่
ใช่
เออออกสื่อเลยก็ได้
เลือกได้ก็อยากจะมีแบบนี้บ้าง
เออ
เพราะฉะนั้น
อ่ะครับผมก็วันเกิดปีนี้นะครับครบรอบ ยี่สิบสอง ปีของพี่ออนนะก็ขอให้น้องมีความสุขได้ทำในสิ่งที่น้องอยากทำแล้วก็ยิ้มเยอะๆเออสุขภาพแข็งแรงครับแล้วก็เออได้กินอะไรอร่อยๆบ้างเป็นน้องที่น่ารักของพี่อย่างนี้ต่อไปครับ
ครับ สาธ
แล้วอวยพรตัวเอุงอ่ะ
ถ้าอวยพรตัวเอง
ขอให้มิวออนหล่อๆขึ้นเยอะๆนะคร
รอแลั
บ้
วรอแล้วรอแล้ว
เอาหล่อแล้วเหรอ
เออ
ขอบคุณครับ ขอขอให้ขอให้ทุกคนรัก ATLAS ไปเรื่อยๆเยอะๆขึ้นเลยครับ
อ่า
ติดตามอะไรหน่อยก่อนนะนี่
ได้เลยครับ ก็ผมเป็นเจ้าของวันเกิด เพราะฉะนั้นผมจะพูดออกสื่อวันนี้
อ่า
ว่าขอฝากติดตาม ATLAS ด้วยนะครับผมก็เอ่อ Official ATLAS นะครับผม ทุกแพลตฟอร์มครับ ก็
ตารางงานตารางงาน
ติดตามได้ตารางงานนะครับผมสามารถกดในเอ่อไฮไลท์ใน story ได้ครับ
ส่วนเพลงนะครับ เพลงล่าสุดของเราคือเป๊ะ ATLAS นะครับผมแล้วก็อย่างที่พูดไปนะครับ จะมีเพลงใหม่ปล่อยใกล้ๆนะครับก็อยากให้ทุกคน่รอติดตาม
ใช ใช
รอ detail นะครับ
่
บอกเลยว่าเพลงเนี้ยเลิศมากๆครับ
และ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 อยาก
แล้วก็สำหรับพฤษภาปีหน้านะครับ สุดท้ายปีหน้าก็ฝากเอ่อโอลิป๊อปด้วยนะครับผม
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
เดี๋ยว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 
ข้ามปีเลยเหรอ เราเอา
นี่ไง
เอาปีนี้ก่อนไหมปีนี้ก่อน
ปีนี้ครับอีกหนึ่งสิ่งที่สสำคัญนะครับผม คอนค่าย
บาสเกตบอล
อ่
เอ็ก โอ
สองสิงหาสองสิง
า
สองสิงหา
หา
สิงหานะครับ
นะครับ
ฝากติดตามพูดเลยว่าทุกคนน่าจะ
เจอกันเจอกัน
happy มีความสุขใครที่ติดตามพวกเรามานานก็อาจจะได้เห็นอะไรที่
ใช่
สุดยอด
ใช่เพราะเพราะว่าปีนี้มาในทีม
เออครับ
multiverse
เออ
Multiverse
ว้าว
เมาเลย
ใช่ไหม
มันพอ
Multiverse
อ๋อ
Multiverse.
Multiverse Multiverse
อ๋อโอเคครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ